หมวยโซฮอทกับแฟชั่นทำบุญทอดกฐิน ตัดผมสั้นแล้วสวยขึ้นทันตา ร้องว้าวเลย หากใครที่ได้ติดตามหมวยโซฮอทสาวคนดังในโลกออนไลน์เมื่อไม่นานมานี้ คงได้เห็นการปรับลุคใหม่ของสาวหมวย ที่สวยผิดหูผิดตา ปรับลุคเก๋ๆจากผมยาวมาเป็นผมสั้น บวกกับการแต่งตัวตามสไตล์แล้ว ยิ่งทำให้สาวหมวยโซฮอทยิ่งฮอตเข้าไปใหญ่ ล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หมวยโซฮอทได้เดินสายทำบุญที่วัดโพชัย พระอารามหลวงจังหวัดหนองคาย เนื่องในเทศกาลทอดกฐิน ซึ่งงานนี้หมวยโซฮอทก็มาในแบบเก๋ๆกับชุดไทยจิตรลดา ผ้าไหมสีแดงเพลิง และผ้าซิ่นสวยงาม เพิ่มความเรียบร้อยด้วยสร้อยและต่างหูเข้าชุดกัน สวยงามตามท้องเรื่องมากๆ ว่าแต่ทำไมผมสั้นแล้วสวยขนาดนี้ คงมีหลายคนเชียร์ให้สาวหมวยโซฮอททำผมสั้นไปเรื่อยๆเลยเนอะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ